เพื่อนๆ มาจ้าเพื่อนๆวันนี้นะจ๊ะพาทุกคนออกนอกเมืองนะจ๊ะ ออกจากจังหวัดยะลาใช้เส้นทาง 418 นะจ๊ะเราจะเดินทางด้วยเส้นทางนี้นะ ออกนอกเมืองวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้างวันนี้จ้าบรรยากาศดีเลยจังหวัดยะลา บรรยากาศดีมากและนี่เส้นทางที่เราจะไปจังหวัดปัตตานีนะจ๊ะ ดูท่าแล้ววันนี้ฝนฟ้าคงไม่ตกลงมานะจ๊ะเห็นไหมเอ่ยว่าท้องฟ้าสดใสเมฆก็สวยทีเดียวจ้า อยากจะรู้จังเลยว่าเพื่อนๆตอนนี้มีใครเดินทางไปไหนกันบ้างหรือเปล่าสำหรับเรานี่เลยเดินทางสำรวจเส้นทางให้กับเพื่อนๆนะจ๊ะ สำหรับถนนเส้นนี้นะ เป็นทางออกอีกทางหนึ่งของจังหวัดยะลาเดินทางไปสู่จังหวัดปัตตานีแล้วก็สามารถไปต่อที่จังหวัดสงขลาได้ใครจะไปหาดใหญ่ก็ใช้เส้นทางนี้ได้นะจ๊ะแต่บางคนเนี่ยอาจจะยังสะดวกหรือยังชอบใช้เส้นทางเดิม เส้นที่มาจาก ถ้ามาจากหาดใหญ่ตัดเข้าลำใหม่ใช่ไหมคะหรือว่าทางดอนยางตรงนั้นหรือว่าคนที่ออกจากยะลาก็ไปทางลำใหม่ตรงนั้นก็ได้ก็เป็นเส้นทางที่จะผ่าน หลายจุดทีเดียวค่ะโดยเฉพาะจุดของวัดช้างให้นะคะก็ผ่านเส้นนั้นด้วยเผื่อว่าเพื่อนๆของเรานะอยากเดินทางไปสักการะก็ผ่านเส้นทางนั้นได้เลยแต่สำหรับเส้นนี้นะ หลายคนก็จะใช้เดินทาง ด้วยความสะดวกเพราะว่าเส้นทางมันเป็น เลนที่กว้างแล้วก็ ไม่ค่อยมีบ้านผู้คนแออัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแหล่งชุมชน ก็เลยทำให้การเดินทางหรือว่าการทำความเร็วเนี่ยยังทำความเร็วได้อยู่แต่ก็จะต้องอยู่ในการควบคุมความเร็วของการใช้รถใช้ถนนแบบถูกกฎหมายด้วยนะจ๊ะ วันนี้เป็นการเดินทางวันเดินทางวันปกติจ้าก็เลยทำให้เส้นทางที่เราเดินทางเส้นนี้เนี่ยรถไม่พลุกพล่านแล้วก็เป็นช่วงเย็นๆวันปกติแล้วก็จะไม่มีรถพลุกพล่านเท่าไหร่เส้นนี้ถ้าจะพลุกพล่านก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวหรือไม่ก็เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็จะมีผู้คนนะคะเดินทางเข้าออกเยอะหน่อยเพราะว่าบางคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวบางคนก็เดินทางเพื่อไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องหรือว่าบางคนก็เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนานั่นเองนะจ๊ะ ยังไงบ้างเอ่ยบรรยากาศสดใสทีเดียว สำหรับเพื่อนๆนะจ๊ะอยากรู้จังเลยวันปกติที่ไม่ใช่วันหยุดยาวหรือว่าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ มักจะใช้รถใช้ถนนเดินทางไปไหนกันบ้างหรือเปล่าจ๊ะ แล้วช่วงเวลาของการเดินทางของเพื่อนๆส่วนใหญ่ใช้เวลาเดินทางช่วงไหนเป็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงเย็นหรือว่าช่วงค่ำ นี่เลยเส้นนี้นะจ๊ะจะบอกเพื่อนๆว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงเช้าเลยนะจ๊ะช่วงตั้งแต่ หัวรุ่ง จนถึงประมาณสัก7 โมงอย่างสายสำหรับตรงนี้เนี่ยสายปั่นสายวิ่งออกกำลังกายนะแบบวิ่งแบบยาวๆเนี่ยเขาจะใช้เส้นทางเส้นนี้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นความสวยงามอีกหนึ่งความสวยงามของเส้นทางนะจ๊ะที่ออกจากเมืองยะลาเส้น 418 ไปสู่จังหวัดปัตตานีและเดินทางต่อไปจังหวัดสงขลาแล้วก็อำเภอหาดใหญ่ได้ด้วยจ้า นี่เลย ความสวยงาม ของพื้นที่ชายแดนใต้นะ ยามเย็นพระอาทิตย์ตกเห็นไหมคะ สวยงามทีเดียว แต่ยังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะเพื่อนๆก็อยากจะให้ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนบ่อยๆนะจ๊ะถ้าว่า สุขภาพแข็งแรงดีไม่ง่วงไม่อะไรเราก็สามารถขับรถยาวๆได้แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะขับรถไปขับรถมาแล้วรู้สึกง่วงก็อย่าลืมหยุดพักนะจ๊ะเติมพลังทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบมีความสดชื่นเพื่อที่จะเดินทางต่อไปได้และถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะ เราเป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนเลยจ้า เมื่อตะกี้นี้ลืมแผ่นไปให้ดูนะมันจะมีจุดเช็คอินจุดใหม่ก็คือเป็นร้านคาเฟ่มินิมอลน่ารักน่ารักนะจ๊ะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีน้องๆกลุ่มวัยรุ่นไปนั่งเช็คอินกันนะจ๊ะเป็นร้านเปิดใหม่จ้ะใครอยู่ยะลาหรือว่าใครจะเข้าตัวเมืองยะลาก็สามารถมาใช้บริการได้นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เส้นนี้นะจะมีแบบว่า ร้านใหม่ๆเปิดทั้งร้านข้าวร้านกาแฟแล้วก็ร้านอื่นๆเยอะแยะทีเดียวจ้ะแต่ว่าก็จะ เว้นระยะกันหน่อย แต่ก็มีคือเริ่มมีชุมชนมากขึ้นมีร้านมากขึ้นมีบ้านเรือนเพิ่มมากขึ้น เราให้ดูเส้นทางแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวครั้งหน้าจ้ะเราจะพาเพื่อนๆไปดูเส้นทางไหน ก็อย่าลืมติดตามในเพจชดาพาไปดูแล้วก็ทั้งทาง YouTube นะจ๊ะ ช่องชดาพาไปดูจ้า